ในคลิปนี้ซอจะพาลูกค้าไปชมค่ะว่าร้านที่เขาชอบยัดกรอบให้กับลูกค้าเนี่ยมันมีหน้าตาอย่างไร เราลองดูนะคะ กรอบอะคริลิกชิ้นนี้ซูมเข้ามาดูใกล้ๆค่ะ ลูกค้าเห็นอะคริลิกไหมคะกับตัวพระผงชิดสนิทกันมากมากการเลี่ยมอะคริลิกแบบนี้นะคะ ถือว่าไม่ใช่ผลดีต่อตัวพระผงเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ต้องแกะพระมาทำงานต่อค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่โต๊ะช่างกันนะคะ ว่าเราจะแก้ไขอย่างไร และเมื่อเวลาเราแกะออกมาแล้ว คุณจะเจอปัญหาอะไรบ้าง โชคดีนะคะ ว่านี่ยังเป็นพระผงแบบใหม่รุ่นใหม่ๆนะคะ ยังไม่เก่ามาก อายุยังไม่เยอะมาก นี่คือกรอบแบบบางๆ ที่เขาพยายามยัดลงมาอยู่ในกรอบนี้แล้วก็อัดอะคริลิกให้ชิดที่สุดเท่าที่จะทำได้ คนที่จะแกะคนต่อไปเนี่ยจะเป็นงานยากมากๆ ประกอบกับอะคริลิกชิ้นนี้นะคะ รั่วแตกร้าว ลูกค้าต้องการให้เราอัดกันน้ำใหม่ พอเปิดเข้ามาเท่านั้นแหละค่ะ เห็นความจริงเลยนะคะว่าตัวกรอบพระนี่ถูกอัดอะคริลิกชิดมากๆ เพื่อที่จะยัดใส่กรอบที่เป็นกรอบแบบประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใบนี้มานะคะ ลูกค้าบอกว่าผมก็ไม่รู้หรอก เพราะว่าผมเช่ามาพร้อมกับกรอบใบนี้เลย เลยไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยก็ถูกเลี่ยมมาอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันช่างก็ใช้ไฟเป่านะคะ ด้วยความระมัดระวังเนื่องจากว่าอย่างไรก็ตามคือการอัดชิดแล้วเนี่ยพอแกะออกมาก็ต้องใช้ความระมัดระวังแต่ช่างบอกว่าแกะออกมาแล้วเป็นเคสนี้แน่นอนครับ เดี๋ยวดูนะครับ ผมดึงออกมาแล้วอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูกันค่ะ ว่าเนื้อของตัว พระนะคะปลิ้นออกมาติดกับอะคริลิกเลยนะคะ เดี๋ยวซอซูมให้ดูกันค่ะ นี่ค่ะเป็นตำแหน่งที่ช่างชี้ให้ดูเลยว่าจะถูกเนื้อปลิ้นออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเสียดายมากๆหลังจากที่ช่างแก้ไขอัดให้เรียบร้อยแล้วซอถ่ายรูปไม่ทันเนื่องจากลูกค้ามาดูเยอะมากนะคะ หน้าร้าน เพราะฉะนั้นเลยอธิบายถึงสาเหตุแบบนี้ก่อนนะคะ ว่าพอเวลาเราแกะออกมาแล้วเนี่ยเนื้อที่ถูกปลิ้นติดมากับอะคริลิกเนี่ยแบบนี้คือเป็นประเด็นที่ช่างไม่อยากแก้ไขให้เลยนะคะ เพราะว่าเจอช่างที่ทำงานแบบนี้ให้แล้วถือว่ามักง่ายค่ะ นี่ก็คือหน้าตาแบบนี้ การอัดอะคริลิกที่ดีนะคะ ลูกค้าต้องดูไว้เลยนะคะว่าการอัดพลาสติกหรืออะคริลิกเนี่ยควรจะต้องเหลือเนื้อที่ให้ห่างจากตัวพระผงระดับหนึ่งนะคะ เลือกกรอบที่ใหญ่กว่าความเป็นจริงอีกนิดนึงเพื่อ ให้ความสวยงามของตัวเนื้อกรอบนะคะ ไม่ให้มันกินกันไปนะคะ บางกรอบที่เป็นกรอบสำเร็จเนี่ยบางไซส์ก็จะมีไซส์แบบพอดีที่เป็นทรงของเขา แต่บางไซส์ที่มารูปทรงที่อาจจะเหลือพื้นที่เล็กน้อยอย่างองค์นี้นะคะ เป็นไซส์แบบจัมโบ้จัมโบ้มากๆ ด้วยทรงที่ไม่ใช่เป็นหลวงปู่โต๊ะแบบจัมโบ้มาตรฐานนะคะ อาจจะมีบางส่วนที่มันอาจจะเหลือพื้นที่เนี่ยก็อาจจะเลือกสัดส่วนที่ใหญ่ดีกว่าฟิตนะคะ ใหญ่ดีกว่าฟิตจำไว้เลย เพราะฉะนั้นเวลาเราแกะออกมาจะไม่มีปัญหาเรื่องพระหรือว่าเนื้อปิ้นติดออกมาเลยค่ะ อย่างกรอบทรงนี้เป็นกรอบ แปดสิบ นะคะ ก็จะมีทรงพอดี อย่างลูกอมองค์นี้นะคะ พออัดมาแล้วพอดีก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ หรือถ้าเป็นทรงพระผงทรงแบบสมเด็จนะคะ ก็อาจจะอัดเหลือพื้นที่ด้านข้างนิดนึงก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะ ส่วนลูกอมนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ลูกอมก็มีหลายแบบนะคะ ลูกค้าเพจลูกอมที่ผ่านการเคี้ยวแล้วเนี่ยมันก็จะมีความเหนียวความเหนืดเพราะฉะนั้นจะอัดอะคริลิกใกล้มากๆก็ไม่ได้นะคะ ก็จะละลายเหมือนกัน ทรงที่ทำมาเป็นทรงมาตรฐานก็จะมีไซส์ค่อนข้างพอดีอัดแล้วก็จะสวยงามตามนี้เลยค่ะ